สวัสดีครับ ข่าวสนมีเรื่องราวข่าวคราวด้านวิชาการมารายงานให้ทราบ เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกจำเริญนะเป็นโรงเรียนในเครือข่ายปราสาทเจ็ดตานีปรือ ได้ดำเนินการจัดการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเพื่อส่งเสริมคุณภาพและพัฒนาทักษะความสามารถของนักเรียนโดยให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถทางวิชาการนะครับ ก็จัดขึ้นวันเดียวนะเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปฟังท่านผู้อำนวยการถวิลบุญเจียมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกจำเริญในฐานะเป็นประธานเครือข่ายนะครับ ได้พูดถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ครับ
ครับท่านผอคะวันนี้การแข่งขันทักษะทางวิชาการเนี่ยมีทั้งหมดกี่กิจกรรมคะ
ครับ อ๋อ วันนี้มีทั้งหมดห้าสาระกลุ่มสาระการเรียนรู้แล้วก็เจ็ดสิบหกกิจกรรมครับกิจกรรมเพราะว่าเราจัดการการทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลสองไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามก็คือมีทั้งอนุบาลสองแข่งกับอนุบาลสองอนุบาลสามแข่งกับอนุบาลสามแล้วก็ปหนึ่งแข่งกับปหนึ่งปสองแข่งกับปสองทุกชั้นเลยที่มีกิจกรรมการแข่งขันเพราะว่าทุกชั้นก็เพราะว่าอยากให้ครูทุกคนได้ส่งเด็กของตัวเองอ่ะมาแข่งขันในระดับชั้นของตัวเองเพราะที่ผ่านมาศิลปหัตถกรรมมีแต่ระดับช่วงชั้นปหนึ่งอย่างอนุบาลอนุบาลสองอนุบาลสามก็ได้แค่อนุบาลสามมาเพื่อที่จะฉีกปะภาพแล้วก็ปั้นอะไรพวกนี้ นะนี่คือสิ่งที่อยากให้คุณครูเขาได้หนึ่งได้กิตติบัตรของครูเอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนและก็ตัวเด็กเองด้วยที่ได้มีสาระมิจะได้มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ดูทดสอบตัวเองว่าในภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นกลุ่มสาระหลักเนี่ยว่าเขามีความรู้ความสามารถขนาดไหนนะครับนี่คือสิ่งที่จัดกิจกรรมทางวิชาการของเครือข่ายตานีปรือในวันนี้ครับผมครับ
แล้วเกณฑ์เกณฑ์การแข่งขันหรือว่า แบบทดสอบ ที่เราใช้ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราได้มายังไงคะ
ครับผม เกณฑ์การแข่งขัน ทางหนึ่งก็คือเราใช้ยึดตามแนวทางของศิลปหัตถกรรมนักเรียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกแนวทางหนึ่งก็คือให้คุณครูออกข้อสอบมาเองทุกโรงเรียน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเขียนตามคำบอก ให้ทุกโรงเรียนได้ออกโรงละห้าคำ
อืม
ห้าคำมาแล้วเราก็มาจับฉลากเอา
คัดเลือก
ว่า คัดเลือก
มีโดยมีคณะกรรมการทางวิชาการหรือวิชาการที่มาร่วมคัดเลือก
ใช่ครับ ใช่คัดเลือกแล้วก็อ่านให้เด็กได้ เขียนตามคำบอกเสร็จแล้วข้อสอบอย่างเช่นว่าอัจฉริยภาพ คุณครูทุกโรงเรียนก็มีส่วนในออกข้อสอบถึงจะส่งเด็กไม่ส่งเด็กเราจะต้องให้ออกข้อสอบมาส่งกับเครือข่ายเพื่อที่จะให้เด็ก ที่ส่งที่เข้าประกวดแข่งขันได้ใช้แบบทดสอบนั้นเลยทั้งทั้งแปดโรงเรียนทั้งแปดเรื่องนะครับแบ่งกันอย่างนี้ไม่ได้ให้กรรมการเป็นผู้ออก ในครั้งนี้นะครับให้ทุกโรงเป็นผู้ออกนั่นแหละคือ
ทุกโรงคือออกข้อสอบมามารวมกันไว้แล้วเราโดยมีกรรมการ
ออกข้อสอบมา ใช่ครับ
ในการ
คืออย่าง
คัดหรือเรามาช่วยกันคัดก็ได้
ไม่ใช่ครับ ทุกโรงเนี่ยทำข้อสอบมาหนึ่งชุดแต่ถ่ายเป็นแปดแผ่นแปดโรง
ค่ะ อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเด็กจะได้ทำข้อสอบหนึ่งคนแปดแผ่น
อ๋อ อันนี้ทุกทุกสาระไหมคะที่ทำแบบนี้
ทุก ทุกสาระที่มีการออกข้อสอบ
คือแต่ละโรงทำมาเลยเสร็จแล้วก็
ใช่ครับ มาส่ง
ใช้ใช้ข้อสอบของของทุกโรงในการ
ใช่ครับ ใช้ข้อสอบทุกโรง
อ๋อ
ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพราะฉะนั้นจะข้อสอบจะไม่รั่วไปไหน
อืม
จะไม่ไปไหนเลยเพราะว่ามีคณะกรรมการแค่รวบรวมข้อสอบเย็บเป็นชุด
อืม
โรงเรียนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด แปดชุดถ้าส่งแปดคนก็แปดชุด
อืมแปดชุด
นะครับเพื่อให้เด็กทุกคนได้สอบลักษณะนี้เพราะจะไม่ออกข้อสอบเพราะว่าอาจจะทำให้โรงเรียนที่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับถ้าออกข้อสอบของโรงเรียนหรือเฉพาะกรรมการ
อ๋อ
สอง สามคนอย่างนี้
อืม อืมอืม
ลักษณะนี้นี่คือแนวทางหนึ่งของคุยกับคณะวิชาการเครือข่ายก็เลยออกมาแนวทางนี้ครับผมนี่คือ
อ๋อ
รูปแบบหนึ่งครับ
แต่ว่าก็ก็คือทุกสาระก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เดินดูอย่างคณิตศาสตร์เนาะเขาคิดเลขเร็วเนี่ย
ครับ ครับ
แต่โดยคณิตศาสตร์มันเป็นโปรแกรมโดยอัตโนมัติ
อันนั้นของ จี เอส พีใช่ไหมครับอัน
อ่าของจี เอส พี ที่เขาขึ้น
จากปสามถึงมสามใช้โปรแกรม จี เอสพี แต่ว่าปหนึ่งปสองให้ครูออกมาออกข้อสอบมาแล้วให้เด็กทำ
อ๋อ อืม
อ่านั่นหนึ่งคนแปดแผ่นเลยอย่างนี้นะครับผมแปดโรงเรียนของข้อสอบจากคุณครูมาตอบปัญหาวิทยาศาสตร์เหมือนกันครับ
แต่โดยโดยเราใช้ใช้เกณฑ์ศิลปหัตถกรรมของปีที่แล้ว
ให้คุณครูช่วยออกข้อสอบ ใช่ครับใช่ครับ
มามาเป็นเกณฑ์ในการที่จะพัฒนา
ใช่ ใช่ครับบางส่วนใช้ของศิลปหัตถกรรมล้วนๆเลยนะครับผมแต่บางส่วนเราก็ประยุกต์เอาเพื่อให้เข้ากับบริบทของตานีปรือของเรานะครับวิชาการของเรานะครับตรงนี้
แล้วแล้วแบ่งแบ่งกิจกรรมเช้าบ่ายนี่ ยังไงคะ
อ๋ออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเรามีการแข่งขัน ทุกระดับชั้นเจ็ดสิบหกกิจกรรมเยอะมากก็เลยแบ่งอย่างนี้ครับว่าภาคเช้าจะเป็นปฐมวัย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์แข่งทั้งตั้งแต่ปฐมวัยไปจนถึงมหนึ่ง สอง สามเลยนะครับภาคบ่ายก็จะเป็นของภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับตอนแรกว่าจะแยกสองวันแต่มันก็จะทำให้มันไม่คึกคักมันไม่อะไรต่างๆให้เสร็จในจบในหนึ่งวันประหยัดงบประมาณไปในตัวนะครับเด็กก็ได้มีส่วนร่วมด้วยคุณครูก็มาหนึ่งโรงหนึ่งวันปิดเลยครับตรงนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นี่คือสิ่งที่อยากยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางเครือข่ายตรงนี้ให้ได้ครับผมจ้ะ